กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้ พาไปเที่ยวเมืองไทย ไปที่ไหนก็ตกหลุมรักครับ คราวนี้มาทางภาคตะวันออกกันบ้างกับ1ใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ที่นี่เมืองจันทบุรี กับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านสมศักดิ์ ปะริสุทโธ เหมธานนท์
สวัสดีครับพี่ว่าสมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณกฤษนะละไลครับ
โอ้โหนี่ครับวันนี้มาเจอท่านว่าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอท่านผู้ว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับที่ด่านขุนทด
ครับตอนนั้นผมเป็นนายอำเภอที่ด่านขุนทดอยู่กับหลวงพ่อคูณครับ
โอ้ครับแล้วท่านมาอยู่จังหวัดจันทบุรีเป็นผู้ว่านี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยครับ
ผมเพิ่งมาเมื่อวันที่1 ตุลาคม 2558 4 เดือนกับ 6 วันนะครับเพิ่งมาครับ
โอ้ครับก่อนหน้านี้อยู่จังหวัดไหนครับ
ผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดที่ ราชบุรี1 วันแล้วก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่ตรัง2 ปีครับแล้วก็ย้ายมาที่นี่ครับ
อ๋ออยู่ทำไมอยู่ราชบุรีแค่วันเดียวเหรอครับ
ก็คำสั่งให้แค่วันเดียวแล้วก็ย้ายต่อเลยครับ
<laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า ในหลวงทรงโปรดเกล้ามาด้วยนะครับ
โอ้ครับวันเดียวก็ย้ายไปอยู่เป็นผู้ว่าที่จังหวัดตรัง
ใช่ครับ
โอ้ไปอยู่เมืองในหัวชวนหลีกภัยนะครับ
ครับอยู่กับท่าน2 ปีครับ
อ๋ออีก2 ปีนะครับ
ครับ
จากใต้ก็ขึ้นมาที่ตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรี
ครับผม
แตกต่างกันเยอะไหมครับ
ก็สภาพมันภูมิศาสตร์ก็ใกล้เคียงกันนะครับมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำตกอะไรต่างๆใกล้เคียงกันมากกับทางใต้นะครับแล้วก็ ยางพาราก็เหมือนกันส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผลไม้ก็เหมือนกันส่วนหนึ่งแต่ว่า อยู่กันคนฝั่งทะเลนะครับ ตรังอยู่ฝั่งทะเลอันดามันฝั่งทะเลตะวันตกในส่วนของจันทบุรีนั้นเราเป็นเมืองฝั่งทะเลตะวันออกคือริมอ่าวไทยและเราเป็นเมืองชายแดนติดกับจังหวัด พระตะบองและจังหวัดไพลินของจังหวัดกัมพูชาด้วยครับ
โอ้นี่ครับ จะว่าไปแล้วจุดเด่นจุดแข็งจุดขายของจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่อดีตโดยเฉพาะถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเสมือน4เสาหลักอะไรบ้างนะครับท่านผู้ว่าครับ
เสาที่หนึ่งด้านการเกษตรนะครับการเกษตรเราก็มีอยู่3ด้าน
ครับ
ที่ขึ้นชื่อหรือเรื่องมากที่สุดคือผลไม้และพริกไทยพันธุ์ดีที่จันทบุรี
โอ
นะค้รับพืชตัวที่2ที่เป็นรายได้ให้กับชาวจันทบุรีก็คือยางพารา ยางพาราเรามีประมาณ 750,000 ไร่
โอ้ยที่นี่ปลูกเยอะเหมือนกันนะครับ
นะครับ ครับผม
โอ
แล้วก็ในส่วนเป็นอันดับ7ของประเทศไทยครับยางพารา
้ นึกว่าจะมีแต่เงาะกับทุเรียนนะครับ
<laughs>
หรือมังคุด
เงาะทุเรียนมังคุดลองกองเราเป็นแบบหนึ่ง
เป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลังๆนี่มีปลูกยางเสริมขึ้นเยอะนะครับ
ครับครับ ครับยางอีก 70,000 ฮะ 750,000 ไร่
โอ้ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ตัวใหม่ที่กำลังมาแรงน้องใหม่คือลำไยครับ
แล้ว
เรามีพื้นที่ปลูกลำไยที่มากที่สุดในประเทศไทยครับณวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็
แชมป์ประเทศไทยนะครับปลูกลำไยนะครับ
แชมป์ประเทศไทย ครับแล้วก็เป็นลำไยที่ออกได้ทั้งปีครับมีทั้งในฤดูกาลและนอกฤดูกาลด้วยนะครับที่นี่ซึ่งทำรายได้ให้กับจังหวัดจันทบุรีเป็นอันดับ2รองจากผลไม้นะครับ
โอ้ครับนี่คือเสาที่1คือภาคการเกษตร
ครับผม
ที่ยังเข้มแข็งมากนะครับ
ครับผม
แล้วเสาที่2นะครับท่านผู้ว่าครับ
เสาที่2ก็ อัญมณีครับ
โอ้เมืองจันทร์ยังมีเพชรพลอยเหลืออยู่ครับถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้นะครับเราที่เขาไฟแหวนเรายังมีพลอยบางกระจะนะครับที่ขึ้นชื่อเช่นว่าบุษราคำนะครับพลอยเขียวส่องหรือพลอยสตาร์หรือว่าพลอยไพลินก็ยังพอมีอยู่แต่ส่วนใหญ่ณวันนี้นะครับเรานำเข้าจากต่างประเทศคือประเทศในแอฟริกาจากประเทศโมซัมบิกเป็นส่วนใหญ่นะครับและก็ประเทศข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่าซีลอน
อ๋อ
นำเข้ามาแปรรูปมาเผาแล้วก็แปรรูปแล้วก็ทำเป็นจิวเวลรี่เป็นเครื่องประดับนะครับซึ่ง
ครับ
ก็ที่นี่เรามีภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจันทบุรีในการเผาพลอยในการเจียพลอยและก็ในการทำเครื่องประดับพลอยต่างๆนะครับซึ่งเรามีศูนย์อัญมณีที่เป็นประวัติศาสตร์ให้ท่านดูตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการของอัญมณีทั้งหมดนะครับสามารถไปชมได้นะครับ
โอ้ครับดังนั้นจันทบุรีในปัจจุบันก็ยังมีฐานะเป็นเมืองอัญมณีที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเสาที่3นะครับท่านผู้ว่าสมศักดิ์ครับ
เสาที่3ก็คือการค้าชายแดน
อ๋อนะฮะ
เรามีชายแดนติดต่อกับจังหวัดไพลินและจังหวัดพระประดองพระตะบองของ ประเทศกัมพูชาประมาณ86กิโลเมตรนะครับเรามีด่าน้ถาวรจำนวน2ด่าน
โอ ครับ
และด่านชั่วคราวจำนวน3ด่านในการทำการค้าขายกับทางประเทศกัมพูชาครับซึ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งการค้าชายแดนในปีนี้เราโตถึง 76% นะครับ
โอ้นะครับนี่คือเสาหลักที่3ของจังหวัดจันทบุรีแล้วเสาที่4เลยครับผู้ว่าครับ
เสาที่4เสาสุดท้ายกันในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวเราก็กำลังโตซึ่งเราอยู่ใน12เมืองต้องห้ามพลาดของททท.นะครับเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งก็เติบโตขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับในปีที่ผ่านมานอกนั้นก็เป็นในส่วนของภาคบริการ ภาคบริการต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นรายได้อีกจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ และนี่ก็เป็น4เสาหลัก ของจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบันที่หล่อเลี้ยง ทั้งพี่น้องประชาชนชาวเมืองจันทร์และก็ประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
รายได้หลักนี่มาจากไหนครับผู้ว่าครับจาก4เสาหลักนี่ครับ
สูงที่สุดเป็นเรื่องของผลไม้
ก็การเกษตรนะครับอ๋อ
นะ การเกษตรผลไม้การเกษตรแล้วก็ยางพาราแล้วก็การเพาะเลี้ยงกุ้งซึ่งการเพาะเลี้ยงกุ้งของจังหวัดจันทบุรีนั้นอยู่ลำดับรายได้อยู่อันดับ1อันดับ2ของประเทศมาโดยตลอดนะครับ
มูลค่าขนาดไหนครับผู้ว่าครับ
24,000 ล้านบาทครับ
โอ้ มหาศาลเลยนะครับ
ไม่น้อยๆครับ
<laughs> เอ๊ะแล้วท่องเที่ยวนี่จันทร์ก็ฮอตฮิตติดอันดับกันนะครับ
ของเรายังไม่มากเท่าไหร่ครับเราอยู่ประมาณ
แล้วฮะ
4,900 ล้านบาทครับ
อย่างรายได้การท่องเที่ยวของจังหวัดเมื่อปี 2558 ที่ผ่านมา มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ 4,967 ล้านบาทเลยทีเดียว มีนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนเมืองจันทร์แห่งนี้ประมาณ 1,740,000 คน ถึงแม้ยังดูไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปี 2557 ที่มีนักท่องเที่ยว 1,570,000 คนเท่านั้น ทำรายได้ไป 4,400 ล้านบาท นับว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเก่าถึง 500 ล้านบาท ซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเมืองจันทบุรียังมีโอกาสและศักยภาพในการเติบโตสูง เพราะความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทะเล น้ำตก และยังมีสินค้าเครื่องประดับอย่างเพชรพลอยอัญมณีมาเสริมทัพอีกด้วย และที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งนี้ก็สวยงามคลาสสิก แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันนะครับ
อันนี้เดิมนะครับเป็น จวนของเทศาสมุเทศาภิบาลบูรพา สมุเทศาภิบาลจันทบุรีซึ่งดูแลมณฑลบูรพาทั้งหมดนะครับ
อ๋อ เป็นเหมือน พ่อเมืองในอดีตนี่นะครับ
คือเมื่อก่อนก็เป็นมณฑลครับที่นี่ มณฑลบูรพาซึ่งมีจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ
ระยองตราดนะครับอยู่ในมณฑลนี้นะครับซึ่ง้
โอ ครับ
มีสมุเทศาภิบาลเขาปกครองมณฑลนี้อยู่นะครับตอนหลังก็เป็นจังหวัดอย่างเดียวตอนนี้ก็เป็นจังหวัดจันทบุรีสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2453 นะครับ
โอ้100 กว่าปีนะครับ
ประมาณ 105 106 ปีแล้วครับ
106 ปีนะครับปัจจุบันก็เป็นจวนผู้ว่า
เป็นจวนผู้การจังหวัดนะครับ
หรือบ้านพักท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
และปัจจุบันท่านผู้ว่าสมศักดิ์อยู่ที่จวนนี่ไหมครับ
ผมพักอยู่ที่นี่ครับ
โอ้โหขลังมากนะครับ และผีดุไหมครับเนี่ยผู้ว่าครับเก่าๆเนี่ย
ที่นี่เป็นมิตรกันครับ <laughs> ผมไหว้ทุกวันครับก็เป็นมิตรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่อยู่ใน จวนผู้ว่าการจังหวัดแห่งนี้นะครับ
แล้วดูฮะ สถานที่ตั้งของจวนผู้ว่าหรือบ้านพักท่านพ่อเมืองจันทร์ในปัจจุบันซึ่งก็เก่าแก่100 กว่าปีอย่างที่ท่านเรียนทราบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในบนชัยภูมิที่สวยงามมากนะครับ
ถือว่าฮวงจุ้ยดีครับ
อ๋อถ้าคนจีนบอกฮวงจุ้ยดีนะครับท่านผู้ว่า
ฮวงจุ้ยดีครับ
อยู่บนเนินเลยนะครับ
ครับผม
โอ้เวลามองสมัยก่อนนี่คนจะมองเห็นไปไกลเพราะอย่างนี้เป็นบ้าน้คนตึก
ขางหน้าเป็นเขาสาบาบนะครับ ที่น้ำตกพลิ้วอยู่ที่นั่นนะครับ
อ๋อแล้วครับ
ครับครับ
โอ้นี่ครับฮวงจุ้ยสุดยอดมากนะครับอยู่บนเนินแล้วก็ มีต้นไม้เยอะมากนะครับร่มรื่นนะครับ
ก็ ดีนะครับวันนี้ได้ช่วยกันลมไม่ให้เข้ามาปะทะกับบ้านพัก ได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือประโยชน์ของต้นไม้ประโยชน์ของป่านะครับช่วยลดแรงกระแทกของลมได้นะครับ
อ๋อครับและประกอบกับสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่100 กว่าปีของ จวนผู้ว่านะครับโอ้ทำให้สถานที่แห่งนี้สวยงามคลาสสิกมากนะครับ
เป็นบ้านทั้งหลังครับเป็นบ้านไม้
เป็นบ้านไม้ทั้งหลังฮะ
ทั้งหลังครับ
และอยู่ที่บ้านพักหรือที่จวนผู้ว่านี่ผู้ว่า ออกกำลังกายมีเวลาเดินเนี่ยบนเนินเขาวิ่งจ็อกกิ้งฟิตร่างกายไงบ้างครับ
ผมก็เดินรอบจวนนี่แหละครับ เดินบ้างปั่นจักรยานบ้าง นะครับบางทีก็ไปปั่นจักรยานรอบสวนสาธารณะทุ่งนาเชยบริเวณรอบอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
อ๋อ
โอ้ยมิน่าล่ะ ท่านผู้ว่ายังดูนุ่มๆกระฉับกระเฉง พร้อมลุยทุกพื้นที่เลย อะแล้วจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้กฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยม จะขอติดตามท่านผู้ว่าไปลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจด้วยคนนะครับ
ครับว่าครับแล้วจังหวัดจันทร์เนี่ยมีกี่อำเภอนะครับ
ของเราเป็นอำเภอก็เป็นจังหวัดขนาดกลางนะครับมี10อำเภอแค่นั้นเองครับ
แล้วประชากรนี่ความหนาแน่นยังไงบ้างครับผู้ว่าครับ
ก็ไม่หนาแน่นมากเพราะเป็นพื้นที่ทำสวนผลไม้ประมาณ 527,000 กว่าคนนะครับ
แล้วมาเป็นผู้ว่านี่ตอนนี้ได้4 เดือน ประมาณนี้นะครับ ไปลงทั่วทุก อำเภอยังครับ
ผมก็ไปเยี่ยมครบทุกอำเภอแล้วครับเพราะว่าผมเองก็เคยรับราชการอยู่ที่นี่มาก่อน ตั้งแต่สมัยเป็นปลัดอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 230 ถึงพ.ศ.
โอ้แล้ว
238 ครับ
โอ้ก็20เกือบ30 ปีนะครับ20 กว่าปีนะครับ พอ
20 กว่าปีที่แล้วครับผมอยู่ที่นี่ครับ
เป็นปลัดอำเภอมาก่อนนะครับแหมก็ถือว่าต้องเชี่ยวชาญพื้นที่มาเก่าก่อนแล้วนะครับ
ครับผม ก็รู้จักพื้นที่มาส่วนใหญ่นะครับ
แหมคราวนี้มาเป็นผู้ว่าก็มาแหมอัปเดตมาดูความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะไหมครับผู้ว่าครับ
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับความเจริญเปลี่ยนขึ้นเยอะในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางต่างๆและการพัฒนาในเรื่องสวนผลไม้ในเรื่อง ลงผลไม้ต่างๆนะครับเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ก็มีลงผลไม้จากต่างประเทศมาเข้ารับซื้อถึงในพื้นที่นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ
อ๋อครับเรื่องงานผู้ว่าเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ศาลากลางอยู่ที่จวนหรือว่ายังไงครับหรืออยู่ในพื้นที่ตลอดครับ
ก็ผมก็แบ่งเวลา นะครับ เป็น4ส่วนในตัวผมเป็นเวลาส่วนหนึ่งให้กับงาน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองให้กับสังคม ส่วนที่สามน้อยหน่อยให้ครอบครัวและก็ส่วนตัว
อ๋อ
นะครับพื้นที่ก็ต้องลงนะครับมีงานมีการก็ต้องไปร่วมกันบ้าง งานบนสำนักงานงานประชุมต่างๆนะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องงานปกติประจำก็อาจจะมอบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างท่าน ปลัดจังหวัดบ้างหรือว่าหัวหน้าส่วนบ้างให้ ช่วยกันทำงานนะครับผู้ว่าทำคนเดียวทั้งหมดก็คงไม่ไหวครับ
อ๋อครับเพราะงานมันเยอะหลายมิติเลยนะครับ
ครับมีทุกมิติครับ
ทั้งเรื่องเกษตรเรื่องท่องเที่ยวเรื่องชายแดนปัญหาต่างๆก็เยอะนะตอนนี้เรื่องหลักๆนี้เรื่องอะไรครับของจังหวัดจันทร์เนี่ยครับ
หลักๆเราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่อง ผลไม้กับเรื่องภัยแล้งครับณวันนี้นะครับ
อ๋อตอนนี้กำลังเป็นสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ครับมันเริ่มเข้าสู่ภัยแล้งแล้วครับตอนนี้นะครับ
อ๋อ โหดูไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเจอภัยแล้งนะครับเพราะว่าเมืองจันทร์ก็ดูเขียวชอุ่มนี้นะครับ <laughs> แต่น้ำไม่พอครับ
ความต้องการน้ำในสวนผลไม้สูงมากครับยิ่งเป็นช่วงที่ผลไม้ออกลูกเนี่ยต้องการน้ำ3 วันครั้ง3 วันครั้งนะครับ
อ๋อครับ
และอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไว้แหละครับ โดยหลักของอาชีพของคนที่นี่ยังเป็นด้านเกษตรกรรมอยู่ โดยมีพื้นที่ทางการเกษตรถึง 2,178,160 ไร่เลยทีเดียว โดยแบ่งเป็นพื้นที่ดังนี้ ปลูกพืช 1,975,429 ไร่ พื้นที่ประมง 136,033 ไร่ พื้นที่เลี้ยงสัตว์มี 11,125 ไร่ และพื้นที่อื่นๆเหลือ 55,571 ไร่นั่นเอง ส่วนสวนผลไม้ก็แน่นอนแล้วว่าชาวจันทบุรีนิยมปลูกทุเรียนกันมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งกว่า 185,000 ไร่เลยทีเดียว และตามมาด้วยสวนเงาะ 89,571 ไร่ และปิดท้ายด้วยมังคุด 137,259 ไร่นั่นเองครับ
แล้วเวลาลงพื้นที่ผู้ว่าจะใช้รถคันนี้ครับ ลงพื้นที่ฮะ
ก็คันนี้บ้าง มันมีอยู่2คันนะครับ อีกคันก็เป็นรถเก๋ง บางทีก็ใช้รถปิกอัพบ้าง แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ถนนหนทางดี ก็ใช้คันนี้กับรถเก๋งครับ
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นแค่รถโฟล์กรถตู้นะครับ
ก็เป็นรถตู้ ที่ทางองค์การบริหารจังหวัดเขาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาใช้ครับ
อ๋อเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ
ครับครับ
อ๋อทำไมอจให้ครับจังหวัดไม่มีเองครับ
จังหวัดไม่มีรถตู้มีรถเก๋งครับจำเป็นแต่เราเดินทางครั้งหนึ่งหลายคนนะครับ
อ๋อรถเก๋ง
เลยต้อง
อ๋อครับ
จำเป็นต้องใช้รถใหญ่หน่อยครับ
อ๋องั้นรถประจำตำแหน่งจริงๆเป็นรถเก๋งนะครับ
รถคัมรี่ครับสีดำครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ชัยภูมิของจังหวัดจันทร์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเมืองต้นไม้นะครับเมืองผลไม้นะฮะ
ครับเรามีที่ราบสูง นะครับ เป็นเมืองผลไม้สลับไปกับที่ราบริมทะเลที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะกุ้งนะครับ
อ๋อครับ แต่ธรรมชาติที่นี่ยังดีนะครับ
ยังดีครับยังอนุญาต
สวยงามไหมฮะ
ครับ เราก็พยายามร่วมกันที่อนุรักษ์ป่าไม้เอาไว้นะครับ แล้วก็ ผลไม้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ป่าเกิดขึ้นได้เยอะนะครับสวนไม้ช่วยได้เยอะนะครับ
เอ๊ะท่านผู้ว่าสมศักดิ์นี่เป็นคนที่เมืองจันทร์เลยไหมครับ
ผมจริงๆแล้วผมเกิดที่นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นคนนครศรีธรรมราช แล้วก็ มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แล้วก็ ทำงานไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ 14 จังหวัดนะครับ ผมรับราชการมา
โอ้นะฮะ14 จังหวัดนะครับ
ครับ อยู่ครบทุกภาคของประเทศไทยครับ
<laughs>
อยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกว่าเมืองจันทร์เนี่ยใช่เลย
แล้วยังไงฮะ
ครับมันอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ผู้คนก็น่ารัก ผู้คนก็ดี นะครับ เลยก็อยากจะปักหลักปักฐานที่นี่
แล้วฮะ
นะครับ
นี่หมายความว่าไงคือเกษียณนี่อยู่นี่เลยไม่ไปไหนแล้วนะครับ
ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมก็เป็นประชาชนคนจันทบุรีครับนะ
<laughs> อ๋อนั่นผู้ว่าสมศักดิ์เกษียณปีนี้นะครับ1 ตุลาปีนี้นะครับ
ครับผม
โอ้
อ่ะแหมจะใกล้แสยิดแล้วเหรอครับเนี่ยแต่ยังดูท่านผู้ว่าสมศักดิ์สุขภาพยังฟิตเป๊ะ สามารถลงพื้นที่กันได้ตลอดแบบนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันแป๊บหนึ่งส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมาเที่ยวเมืองจันทร์กันต่อนะครับ